สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Fat Game อีกแล้วนะครับ เราก็อยู่ในเกม Zone4 นั่นเองนะครับ ซึ่งเกม Zone4 ก็เป็นเกมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ หลายๆท่านนะครับก็สอบถามผมมาว่าเฮ้ยพี่แบบพี่ลงเกม Zone4 อย่างเงี้ยสอนวิธีการเล่นนะครับ การเก็บเวลอะไรได้ไหมต่างๆนะครับ ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนเลยการเก็บเวลเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ดูตามลูกศรนะครับเนี่ยลูกศรที่มันบอกให้เราไปทำภารกิจนะครับเราก็ทำภารกิจไปนะฮะเราทำภารกิจไปแล้วก็เล่นตามภารกิจตามลูกศรที่มันแนะนำนะครับเราก็จะได้เวลเนาะอันนี้ไม่ยากเลยสำหรับมือใหม่ที่ใครกำลังหัดเล่นอยู่นะครับ แล้วก็ร้านผมนะครับร้านที่ผมเปิดขาย M นะครับแล้วก็รับซื้อ M อยู่ที่ V43 เหมือนเดิมนะครับกรุณาเช็คโปรไฟล์ด้วยนะครับผมจะมีอยู่ 2 ตัวละครด้วยกันนะครับตัวละครแรกของผมเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับอสูรโลหิตตัวละครที่ 2 ของผมก็คือ 8 อสูรจันทานะครับซึ่งจะมีเบอร์โทรติดต่อนะครับเซิร์ฟเวอร์ราคาซื้อ M ขายชัดเจนหน้าเพจอะไรต่างๆนะครับสามารถทักเพจผมมาได้หรือโทรมาเบอร์โทรผมก็ได้นะเพื่อจะได้แบบการันตีว่าเฮ้ยพี่ตัวจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้จะได้ไม่ต้องโดนโกงเพราะว่า พวกโกงพวกเกียร์โอ้โหเยอะมากๆนะครับในเกมนี้สำหรับใครที่แบบหา M ถูกๆนะแต่ของผมเนี่ยราคา M ผมบอกตรงเลยว่าถือว่าถูกที่สุดแล้วนะในZone4 นะครับแล้วก็รับซื้อที่ค่อนข้างจะแพงด้วยนะครับในวันนี้นะครับก่อนที่มันจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับการปิดปรับปรุงในครั้งนี้จะมีอะไรอัปเดตใหม่กันมาบ้างนะครับเรามาวิเคราะห์กันซึ่งผมจะวิเคราะห์คร่าวๆนะครับก็ไม่ได้การันตีอะไรมากมายว่ามันจะ มีจริงๆอะไรประมาณนี้ซึ่งสินค้าที่จะมาจริงๆเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะเป็นของ cash หรือเปล่านะน่าจะเป็นของ cash หรือแบบเป็นของ cash พวกชุดแต่งตัวนะครับจริงๆชุดแต่งตัวเนี่ยมันเพิ่งเปิดมันก็มีแค่นี้ใช่ป่ะมีแค่นี้นะครับมันยังไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ผมเชื่อว่าการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตพวกชุดมาแต่ถ้าไม่มีนะครับแต่ถ้าไม่มีตลาด M ก็ไม่น่าเปลี่ยนนะครับตลาด M ก็น่าจะราคาลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ถ้ามีตลาด M ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะท่านผู้ชมอันนี้สำหรับการอัปเดตวันที่ 16 นั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับคือร้านผมอยู่ตรงนี้นะดูจากช่องพี่แล้วมาซื้อ M อย่างเงี้ยก็มาตรงนี้ได้นะครับผมก็จะยืนตรงนี้แหละนะครับก็ให้โทรมาเบอร์ผมก่อนก็ได้หรือทักเพจผมไปก่อนก็ได้นะฮะเพื่อความชัวร์นั่นเองนะเพราะว่าผมมี2ตัวละครอีกตัวหนึ่งผมยังไม่ได้เอามาใช้เพราะว่าผมมาอัดคลิปไงผมก็เลยได้เปิดจอเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นกันสักหน่อยนะครับก่อนที่จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์มาเจอกันมาเจอกันผมก็ไม่มีของเลยนะ โอ้โดนตัดขายังเจ็บนะครับซึ่งใครที่มีของเนี่ยก็จะได้เปรียบนะฮะเกมนี้ ผมว่าจะไปเปลี่ยนสายอยู่ ผมเริ่มไม่ชอบสายนี้แล้ว คือมันก็ดีอยู่นะฮะ มันเป็นสายที่แบบว่า PVP เนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะสำหรับสายนี้ มันตัดขามันสามารถ stun ฝั่งตรงข้ามนะโหเรียกว่า stun เลยนะ ulti ไป <laughs> เรียกว่า ulti เขาเรียกว่า E นะครับ ulti เหมือนเกม turn-based เลยนะตัดขาไปเพื่อน เฮ้ยอันนี้มี E ป่ะ เฮ้ย เพื่อนตีจนตายเลยวะ เอาละเอาละมันมี E นะระวังนะ โอ้ไม่โดนชิบหาย ลงดีไปเฮ้ยไม่ตายหรอกเพื่อนใจเย็นนะ ไอ้นี่มี E นะเนี่ยเดินตามเรามาเขารอแบบกด E ทีเดียวแตก2แตก3นะเนี่ย เฮ้ยไม่โดน เอาตายได้ไงวะงงวะ เอาว่าจะทีมโทษทีเพื่อนนึกว่าเพื่อนไม่มาเอาทีมหน่อยทีมหน่อย สวยงามมากหลุมสกรรมนะครับ เฮ้ยมี E นั่นแหละมี E นั่นนี่ใจเย็นนะใจเย็นนะเขามี E นะฮะ เฮ้ยเขาไม่ E ว่ะเขากดไอ้ W อ่ะ กด W เอ้ย หุ้ยของใครเป็นของใครวะ โอ้โหโดนส้นเท้า เอ้าตาย จับหน่อยจับหน่อย จับหน่อย จับหน่อยเพื่อน เอาคนละคน <laughs> จับไอ้คนนี้ เฮ้ยโดนดีนะกดคิวทัน ไม่งั้นตายแน่นอน ปึ้งเข้าไปเพิ่มเลือดให้เพื่อน มา เฮ้ยใจเย็นนะมันมี E นะมันมี E เรียบร้อยนะครับไม่ทันได้กด E เพื่อนเรากดก่อน โอ้โหแม่งเพื่อนเราเถื่อนมากนะครับ <laughs> คือเพื่อนเราโหดมากนะต้องบอกไว้ก่อนเลยเฮ้ยเรามีอันนี้ว่ะ เฮ้ยไม่ติดว่ะ โดนแน่นอนโดนแน่นอนเรียบร้อยว่าแล้ว <laughs> แบบนี้ต้องโดนแน่นอนนะครับ คือแบบจังหวะแบบ ไปโจมตีฝั่งตรงข้ามตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยจังหวะเยอะหรอจังหวะนี้ไปแล้วนะครับหากล่องดีกว่าเพราะว่ากล่องเนี่ยมันได้ของเว้ย อะไรวะเนี่ยได้แต่ระเบิด เอา ป่าไม่โดนว่ะ เอาเฮ้ยกดผิด เฮ้ยกดผิดว่ะเมื่อกี้ โอ้โหดีนะเพื่อนเรามาตีช่วย เฮ้ยเรามาอันดับหนึ่งได้ไงวะ เอากล่องนี้ไปเอากล่องนี้ไป <laughs> เกียนเว้ยเล่นเกียนเว้ย อะไรล่ะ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  ไม่คอมโบไม่ต่อว่ะ โดนแล้วไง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  เฮ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสวยงามมากเพื่อน ตกมาที่3แล้วว่ะ โอเคครับก็ตอนนี้ถือว่าผ่านได้ฉลุยเลยนะ เพราะว่าในห้องเนี้ยต่างคนต่างไม่มีของไงมันก็เลยเล่นแบบสบายหน่อยแต่ถ้าเจอห้องไหนคนแบบของตึงๆอย่างเงี้ย เล่นยากมากนะครับ <laughs> เล่นยากจริงๆนะสำหรับคนไหนที่แบบมีของนะครับท่านผู้ชมโอเคเวลา M ตอนนี้นะครับกับตอนที่มันปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เสร็จเนี่ยราคาจะเป็นยังไงณตอนนี้ราคา M เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ125 บาทต่อ M นะครับสำหรับคนที่ซื้อนะซื้อกับพ่อค้าคนธรรมดาหรือซื้อกับผมเนี่ยผมก็ขาย125เหมือนกันนะครับแต่ถ้าซื้อกับ ZM เนี่ยราคาก็ยังอยู่ที่140นะครับแต่ก็มีความปลอดภัยเนาะท่านผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนซื้อกับ ZM เนี่ยมีความปลอดภัยแต่ว่าถ้าซื้อกับพ่อค้าต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงหน่อยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยซึ่งร้านผมเนี่ยก็เป็นร้านที่ใหญ่เครดิตเนี่ยแน่นมากตัวรองอีกจอนึงเนี่ยผมก็จะเปิดเอามายืนตรงนี้แหละนะฮะเครดิตก็แน่นอะไรประมาณนี้รับซื้อรับขาย M เลยตรงนี้ต้องมารอลุ้นกันนะครับ 4 โมงเย็นนะฮะหรือ 16 นาฬิกานั่นเองนะครับเปิดเซิร์ฟเวอร์มาจะมีอะไรอัปเดตมาแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีการอัปเดตสินค้ามาใหม่อย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับราคา M เนี่ยพุ่งแน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรอัปเดตมาเลยมีแค่แก้ไขปัญหาการเด้งการหลุดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะราคา M ก็จะตกเหมือนเดิม <laughs> ลงมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับฝากสำหรับใครเนี่ยที่จะเล่นโปรแกรมช่วยเล่นหรือโปรแกรมโกงนะครับต้องบอกไว้ก่อนโดนแบนนะระวังด้วยแล้วก็ลงซับลงดันต่างๆนะครับใครที่แบบลงแล้วไปเจอโปรเงี้ยเฮ้ยผมก็ไม่ได้เล่นโปรนะผมทำไมโดนแบนซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้เราลงดันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราลงดันเนี่ยไปเจอใครบ้างใช่ป่ะไอ้บางคนมันก็เล่นโปรเว้ยมันเป็นลงดันพร้อมกับเราเงี้ยเราโดนนะ ผมบอกตรงๆเราโดนนะครับแล้วก็รับซื้อของโปรอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งไอ้โปรเนี่ยมันจะชอบไปหาเงิน M เนี่ยมันจบไวใช่ไหมล่ะดันมันก็จะได้เงินเยอะแล้วมันมาขายให้พ่อค้าเนี่ยแล้วซื้อ M ต่อจากโปรเนี่ยคุณโดนแบนแน่นอนนะครับคุณไม่คือไม่ต้องแบบคิดอะไรมากเลยครับเฮ้ยผมโดนแบนได้ไงอะไรประมาณนี้คุณซื้อของโปรคุณโดนผมบอกตรงๆแค่นั้นน่ะ แต่ถามว่าเฮ้ยแล้ว ZM เนี่ยประกาศซื้อ M เนี่ยเวลาโปรไปขาย ZM ไม่โดนหรอ คือต้องบอกไว้ก่อน ZM เขาก็มีอภิสิทธิ์อะไรหลายๆอย่างเว้ย มันแตกต่างจากพ่อค้าธรรมดานะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยแล้วก็ save กันด้วยนะโอเคนะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเราจะมาอัปเดตอีกทีก็หลังจากเปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับก่อนปิดเซิร์ฟเวอร์เราก็มาวิเคราะห์ ต่างๆนิดหน่อยนะครับว่าราคาการตลาดของเงิน M เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างแต่อย่างที่ผมพูดนั่นแหละ มีสินค้ามาใหม่ M ขึ้นแน่นอนนะครับของเก่าโละทิ้ง ถ้าไม่มีสินค้ามาใหม่นะครับเงิน M ก็จะลงไปเรื่อยๆจนถึง M ละ100 บาทเลยทีเดียวนะครับโอเคก็ไว้เจอกันนะครับท่านผู้ชมในคลิปหน้าสวัสดีครับ